สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพา เจนุ่นไปทำอะไรนะ
ไปเซ็นสัญญางาน
ไปเซ็นสัญญาครับเขาจะมีงานทำแล้วครับ เรียนจบแพทย์แผนไทยมาทำงานแฟลต
อ๋อก็เขายังไม่ได้สอบเปิดสอบใบประกอบเนาะมีงานอะไรก็ทำไปก่อน
โอ้หัวหน้าคือ ฝุ่นมากเลยนะทางเส้นนี้ยังไม่ลาดยาง
เคยได้ยินไหมว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าคอยวาสนา
นี่ ตั้งแต่ใส่กรองนี้มามีเสียงโบเสิร์ตด้วยครับ เอาบูทเกินไม่ดังอีก ฟังดีๆครับ
อยากจะขอเธอมา ต้องไปแก้บนนะเนี่ยหาชุดทหารไปแก้บนก่อนนะ
แก้บนกับใคร
แก้บนกับไอ้ไข่ไง
เหรอ บนว่าอะไรไปบนว่าอะไร
ก็ถ้าได้งานก็เดี๋ยวก็ซื้อชุดทหารให้ไง
คุณไปทำงานที่ไหนครับ
เอางานที่แฟตเอ็กเพรสค่ะ
อยู่ที่ไหนครับ
ที่บ้านกวดค่ะ
เกียร์หกก็ดังนี่หว่า
เออเหมือนจะห้างเลยเหมือนเทอร์โบจะหลุดออกมาเลย
<laughs> ใส่กรองนี้มันโบมันเสือเสยเลยครับเดิมๆไม่เห็นเป็นนะ
นี่คือดีหรือไม่ดี
โอ้อันนี้ก็ป้ายแดงแล้วครับ เสียงอ่ะดีแต่ว่ามันไม่ดีต่อเทอร์โบครับเดี๋ยวมันก็ขาด นี่
จืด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 
คุณครับ
ค่ะ
สอบถามหน่อยครับเงินเดือนได้เท่าไหร่ครับ
ก็ได้9,000หน่อยๆอะค่ะแล้วก็มีเบี้ยขยันให้นะคะ
9,000 ใน ก็
แล้วก็มี
โอเคนะครับ
โบนัสรายปีค่ะ แล้วก็มีค่าน้ำมันให้ทุกเดือนค่ะค่าเดินทาง
ก็โอเคนะครับ เพราะว่าต่อไปก็จะให้เจนุ่นนะเป็นคนจ่ายงวดรถมีตังเองนะครับ ทั้งหมดนะครับเงินเดือนก็น่าจะไม่เหลือนะครับ
<laughs>
เงินเดือนน่าจะไม่เหลือสักบาท
ตอนนี้มีงานอะไรก็ทำไปก่อนเพราะว่าสถานการณ์โควิดมันยังไม่ซา
หางานยากมาก บอกตรง
จะไปสอบอะไรก็ยากยาก จืดจืด เสียแม็กบอกนะ
โอเคถึงที่แล้ว มันหาที่จอดรถยากนะตรงเนี้ย ก็ทำงานอยู่ใกล้ตำรวจครับ แต่ไม่รู้ว่าจะปลอดภัยหรือเปล่า
นี่ผู้บ่าวตำรวจมาจีบทำไงเนี่ย
ว่าเป็นโจร เห็นตำรวจว่าเป็นเห็นโจร
เป็นยัง
รู้สึกไม่ปลอดภัยอยู่ตลอดเวลา
มีใบขับขี่นะ แต่ว่ากลัวตำรวจ
เออ ไปรีบไป
ถ้ากลับมาแล้วจะพาไปไหนอีกนะ
ใครบอกว่าจะพาไปไหน จะพาไปซ่อมรถอยู่บ้านไงครับ เช็ครถอัดฟางไงครับ
เดี๋ยวจะพาไปซื้อของแบบนึงอยู่
ซื้อของอะไรครับ
ของเลยก็ได้
ซื้ออะไร ฉลองหน่อยอะฉลองหน่อยวะ
โอ้
โอ้
ว่าไหนมีเงินเดือนมันสลองอย่างให้ได้เงินเดือนนั่นตัวจังสลอง
เอาฉลองงานใหม่อะเนาะ ไป
อุ้ยดูแมสนี้ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ เชื้อโรคก็เข้าทางนี้
เออ มันก็เป็นอย่างสี่ตลอดแหละตอนเธอใส่น่ะ
ไปก่อนนะ
ไปเถอะ ไปก่อนนะ เดี๋ยวกลับมารับ
ไปไหนอ่ะ
ไปใส่กับไปไป ไปนะครับ นี่ไงเฟร็ดนะครับ ก็ มาทำงานที่นี่แหละ มีอะไรก็ทำไปก่อนครับช่วงนี้ ตอนแรก ไปสมัครโรงงาน เอ้ยไม่ใช่สิ มันเป็นมูลนิธิอ่ะ มูลนิธิช่วยเหลือสุนัขจรจัด อยู่ตลาดนิคมอำเภอปราสาทนี่แหละครับ แต่ว่า ทุกคนที่อยู่อำเภอบ้านกวดอะน่าจะรู้นะว่า มันเคยเป็นข่าวช่วงหนึ่งที่แบบว่า เปิดรับบริจาค แล้ว เหมือนบริจาคช่วยหมาจรจัดอย่างเงี้ย แล้วแต่ว่า เอาเงินนั้นน่ะไปใช้จ่ายส่วนตัวแบบ กินอยู่หรูหราเลยครับ คนที่เป็นเจ้าของมูลนิธินี่เป็นชาวฝรั่งเศสนะครับ ได้เมียเป็นคนไทย ชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมอ่านข่าวอยู่ลองไปเปิดอ่านดูแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ แต่เขาก็เปิดรับสมัครอยู่นะ เปิดรับสมัครอยู่ เงินเดือน 13,000 นะครับ เงินเดือน 13,000 แล้วก็ มีค่ากับข้าวให้ 1,500 ต่อเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ยังเปิดรับสมัครอยู่มั้ง แต่เขาบอกว่าเขามีแผนจะย้ายที่ทำงานไปเชียงใหม่ เพราะว่าที่เป็นข่าวตอนนั้นก็คือ หมาที่เป็นพิษสุนัขบ้าแล้ว ก็เอายาไปฉีดให้มันตายเลยอะเอายาไปฉีดให้หมาตายเลย จากที่ผมอ่านข่าวนะ แล้วก็พนักงานน่ะที่ต้อง จูงหมาอะไรแบบเนี้ย หรือทำงานกับหมาจรจัดเนี่ยเขาก็แบบเขาก็เอาหมามาขังกรงไว้นะหมาจรจัดอ่ะ แล้วก็ให้ข้าวให้น้ำละมั้งแล้วทีนี้ให้พนักงานน่ะเข้าไปอยู่ในกรงกับหมาแล้วก็ขังพนักงานไว้ ก็มีนะครับ แบบนี้ก็มีเนาะ แล้วก็แบบว่าเชิงพูดแบบว่า ให้อยู่กับหมาจะได้คุ้นเคย จะได้คุ้นเคยกับหมา เนาะเผื่อหมามันกัดตายมาทำไงใครรับผิดชอบเนี่ย นะครับ พอดีไปสมัครแล้ว แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขามีแผนจะย้าย ไปเชียงใหม่ ไม่ประมาณ3 เดือนหรือว่าสิ้นปีนี้ ก็ ปรึกษาตอนแรกก็ปรึกษายังไม่รู้เรื่องข่าวนะครับปรึกษากันก็เจนุ่นก็ว่าจะไป ไปก็ไปผมก็ไม่ว่าทีนี้อยู่ดีๆไม่รู้วันที่ไปฉีดวัคซีนอ่ะ เปิดข่าวอ่านดู ว่า มันมีข่าวอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะเอา ผมก็เลยไม่อยากให้ไปครับ ก็เลยหางานใหม่สมัครไปเรื่อยๆแต่มาจบที่นี่ครับ ถึงเงินเดือนจะน้อยก็ เป็นคนรับพัสดุครับทำงานในห้องก็อยู่ในน่าจะอยู่ในห้องแอร์เนาะปิดประตูปิดกระจกขนาดนี้ เขาบอกว่าเขาจะ ทำขนส่งอีกขนส่งหนึ่งไม่รู้ชื่อขนส่งอะไรอยู่ข้างๆกัน ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใกล้บ้านด้วย ไปมาสะดวก สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาคุณหญิงเขามา อะไรเอกสารอะไรเมื่อกี้จำไม่ได้ลืม เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไป ดัดแปลงคอลากเครื่องอัดฟาง นะครับก็ ฝนก็ตกมาคาดว่าน่าจะได้เกี่ยวอยู่หรอกข้าวนะครับ รถเกี่ยวก็ยังไม่ได้เช็คเลยแต่ว่าเช็คเครื่องอัดฟางไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าปีนี้ผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้าวนะครับผมจะไปอัดฟาง ก็จะให้พี่ชายไปครับ กับรถเกี่ยวเพราะว่าเหลือคันเดียวแล้ว สบายสบายเกี่ยวแต่ข้าวตัวเองก็เกี่ยวเฉพาะแต่ตรงที่เคยลงนะ ตรงไหนที่ไม่เคยลงก็ ไม่ลงครับ เพราะว่ามันอาจจะจมได้เนาะแล้วมันยากอะรถคันเดียวครับ เอาเวลาจมแล้วมันยากมันปัญหามันเยอะ เอาขึ้นก็ยากครับ เมื่อก่อนนะปีแรกอะเคยแบบจมแล้วแบบจมทั้งวันอย่างเงี้ย มันก็เสียงานไปเลยครับ แต่ว่าช่วงนั้นเนาะช่วงนั้นจะแบบว่าเจ้าของนาเขาจะมาเฝ้านะเขาจะมาเฝ้าแบบว่า ก็คือเขาจะมาช่วยอ่ะนะครับ ช่วยเสร็จก็เกี่ยวเสร็จตรงนี้ก็ไปเกี่ยวของเขาเงี้ยเขาก็จะมาช่วยเราเอารถขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีครับ อยากเกี่ยวพรุ่งนี้ อยากเกี่ยวพรุ่งนี้ไปเกี่ยวให้ได้ไหมถ้าเกี่ยวไม่ได้ เดี๋ยวจะไปเอาเจ้าอื่น นี่ เดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ครับรถมันเยอะนะครับสำหรับชาวรถเกี่ยวก็รู้ๆกันอยู่นะครับ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเอาลองดูครับ ใช้งานจนส่งงวดมันหมดเนี่ย รถแบบแทบจะมันเปราะเนาะมันแทบจะเอาคืนไม่ได้เลยอ่ะมันยากอะนะครับ ดูแลยากนิดนึง แล้วก็ใช้แรงงานคนก็เยอะทำงานก็ทำงานหนักนะครับ เกี่ยวข้าว เพราะว่านาปีอ่ะใครเกี่ยวได้ ยอดไร่ล่างหัวไร่ได้เยอะก็สุดจัดแล้วครับ แต่ก่อนนี่เกี่ยวทั้งวันทั้งคืนเดี๋ยวนี้กลางคืนเขาไม่เกี่ยวนะครับอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ